你好สวัสดีค่ะทุกๆคน你们好吗今天我们要来一起学习中文 OK 走吧，我们一起去学习中文。先复习ทบทวนบทที่สามก่อนนะคะทุกคน โอเค大龙迟到了生词ตาม老师นะคะทบทวนคำศัพท์ก่อนค่ะทุกคน跟老师读พูดเสียงดังๆนะคะ桌子桌子桌子椅子椅子椅子门门门窗窗窗อ่านตาม老师นะคะทบทวน表表表地图地图地图去去去进进进要要要真棒跟老师读อ่านตาม老师นะคะ洗手间洗手间洗手间对不起对不起对不起迟到迟到迟到进来进来进来交交交作业作业作业เก่งมากเลยทุกคนทบทวนคำศัพท์เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราต้องมาเรียนบทที่สี่第四课ในห้องเรียน课堂上โอเคเรามาดูคำศัพท์ก่อนนะคะ生词โอเค ทุกคนตอนนี้พูดเสียงดังๆตาม老师นะคะ เรามาเรียนบทที่สี่คำศัพท์นะคะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ安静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 แปลว่าเงียบสงบเงียบนะคะเอออ่านตาม老师อีกที安静安静真棒โอเค ตาม老师ค่ะ懂了懂了懂了แปลว่าเข้าใจแล้วอ่าเข้าใจแล้วนะคะ อ่านตามเราช่วยหนึ่งรอบ懂了懂了真棒โอเค ตามเราชื่อค่ะ不懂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 แปลว่าไม่เข้าใจอืมตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะ不懂真棒โอเค ตามเราชื่อ举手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 แปลว่ายกมือ <laughs> โอเค ตามเราซีหนึ่งรอบนะคะ举手真棒โอเค ตามเราชื่อค่ะทุกคนนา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 นแปลว่า ยาก ใช่ไหมโอเค ตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะนาน真棒โอเค ตามเราชื่อค่ะ请请请请แปลว่าเชิญ อย่างเช่นเชิญเข้าไป เชิญ ใช่ไหมคะ เชิญ อืม โอเค ตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะ请请真棒โอเค ตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะ再说一遍ตาม老师นะคะ再说一遍再说一遍再说一遍แปลว่าอะไรนะคะ พูดอีกหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ พูดอีกครั้งหนึ่งอ่าพูดอีกครั้งหนึ่ง อย่างเช่นถ้าอยู่ในโรงเรียนอยากให้老师พูดว่า พูดอีกครั้งหนึ่งก็คือ再说一遍ตาม老师อีกทีนะคะ再说一遍เก่งมาก真棒โอเค ตอนนี้มาเราชื่อให้ดู ให้ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรียนไปให้พักเบรกนิดนึงนะคะ เรามาฟังเพลงพร้อมๆกัน
抠牙次数没背完回家，人人多少都有些坏习惯。今天这样，明天一样，怎么办？我总不能永远这样会完蛋。下定决心，把缺点打倒，不怕跌倒，信心最重要。我们都是这样长大。伤心里真站好，噼里啪啦，呼噜哗啦，铅笔找不到，铿铿锵锵，乒乒乓乓，上课又迟到，呼妈妈呼呼哈哈，做事不能一团糟。稍心里真站好，噼里啪啦，呼噜哗啦，这次会更好，铿铿锵锵，乒乒乓乓，人小志气高，鲁妈妈呼呼哈哈，临时抱不到佛脚。抠牙次数没背完回家，人人多少都有些坏习惯。今天这样，明天一样，怎么办？我总不能永远这样会完蛋。下定决心，把缺点打倒，不怕跌倒，信心最重要。我们都是这样长大。伤心里真站好，噼里啪啦，呼噜哗啦，铅笔找不到，铿铿锵锵，乒乒乓乓，上课又迟到，呼妈妈呼呼哈哈，做事不能一团糟。小心里真站好，噼里啪啦，呼噜哗啦，这一次会更好，铿铿锵锵，乒乒乓乓，人小志气高，鲁妈妈呼呼哈哈，临时抱不到佛脚。下定决心，把缺点打倒，不怕跌倒，信心最重要。我们都是这样长大。小心里真站好，哒哒哒啦滴哒，噼里啪啦，呼噜哗啦，铅笔找不到，铿铿锵锵，乒乒乓乓，上课又迟到，呼妈妈呼呼哈哈，做事不能一团糟。小心里真站好，噼里啪啦，呼噜哗啦，这一次会更好。铿铿锵锵，乒乒乓乓，人小志气高，呼妈妈呼呼哈哈，临时抱不到佛脚，操心里最最好。噼里啪啦，呼噜哗啦，这一次会更好。铿铿锵锵，乒乒乓乓，人小志气高，路妈妈呼呼哈哈，临时抱不到佛脚。
โอเค <laughs> โอเค เสร็จแล้วนะคะ พักเสร็จแล้วนะคะ ตื่นเต้นแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมการหอต้งโอเคนะคะ อืม โอเค ทุกคนดูรูปนี้จำได้รูปนี้คือคำไหนไหมคะ คือคำว่าอานจิ้งหรือคำว่าตงเลอ <laughs> รูปนี้ โอเค นี่เป็นกิจกรรมนะคะทุกคน เลือกเลยคำไหน อันจิ้งหรือว่าตงเลอ อันจิ้งอ่าฮะรูปนี้คืออันจิ้ง โอเค เจินปัง เราไปดูกิจกรรมอันต่อไป รูปนี้ ดูดูอันเนี้ยไฟติ้งขึ้นมาใช่ไหม งั้นก็ต้องเป็นอะไรนะ ก็ต้องเป็นว่าเข้าใจแล้ว งั้นเข้าใจแล้วเป็นอันไหนคือปุตตงหรือว่าตงเลอะ ปุตตงหรือว่าตงเลอะ โอเค คือ ตงเลอะโอเคตงเลอะนะคะ เพราะว่ามีตึ้งขึ้นมาคือตงเลอะเข้าใจแล้ว ต่อไปอันนี้ดูเหมือนเขาเศร้านิดหน่อยใช่ไหม รูปนี้อ่ะก็ต้องเป็น ปุตตงหรือจีเฉาเหมือนเขาเป็นแบบเออเนี่ยคืออะไรงงอยู่ใช่ไหม ก็ต้องเป็นว่าไม่เข้าใจ ใช่ไหมไม่เข้าใจงั้นคือไหน ไม่เข้าใจคือปู้ตงหรือจีเฉา ปู้ตง <laughs> โอเค ทุกคนปู้ตงนะคะ ตู้ต่อไป กิจกรรมรูปนี้นะคะ โอเค ดูรูปนี้เหมือนเขาเป็นอะไร ยกมือใช่ไหม ยกมือ ยกมือคือปู้ตงหรือว่าจีเฉา ยกมือคือปู้ตงหรือจีเฉา โอเคจีเฉาจีเฉาคือจีเฉาคือยกมือใช่ไหม <laughs> โอเค งั้นต่อไปเลย ดูกิจกรรมอันนี้ อุ้ยดูเด็กๆคนนี้เขามีคำถาม ดิ้งดิ้งดิ้งขึ้นมาเลยอะคำถามสามอันคำถามเลย งั้นอาจจะเป็น ยากใช่ไหม อาจจะเป็นยาก ยากเป็นคำไหน คือหนานหรือ再说一遍อันไหนคือรู้สึกว่าตามรูปภาพยากเอออันไหนนะคะทุกคน อันนี้อ่าหนานนะคะ หนานคือยากเออดูเด็กๆเนี่ยรู้สึกยากมากเลย ใช่ไหม <laughs> โอเค กิจกรรมอันสุดท้ายรูปนี้ดูเขาชี้มือขึ้นใช่ไหม แต่เขาชี้หนึ่งนิ้วนะคะเออดูหนึ่งนิ้วชี้หนึ่งมือขึ้น ชี้มือขึ้นแล้วก็ชี้หนึ่งนิ้ว ก็ต้องเป็นพูดอีกครั้งใช่ไหม พูดอีกครั้งคือ อันไหน再说一遍หรืออ่านจริง โอเค เป็นอันนี้再说一遍 <laughs> 再说一遍ก็คือพูดอีกครั้งชี้นิ้วหนึ่งหนึ่งครั้งมา <laughs> โอเค ต่อไปทุกคนตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่สามสิบนะคะ ตอนนี้เอาหนังสือออกมาเราจะสอนฝึกตัวจีน โอเค เอาหนังสือออกมานะคะ เอาหนังสือออกมา เราจะสอนฝึกเขียนตัวจีนนะคะ เมื่อกี้กิจกรรมไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาเขียนเลย汉字书写练习หนังสือหน้าที่สามสิบนะคะ ทุกคนเปิดยัง มาคำที่หนึ่งคือ手มือนะคะ手มันมีสี่ขีดนะคะ ตามเหล่าชื่อขีดที่หนึ่งอ่านว่าเพียเพียเพียต่อไปเรามาดูขีดที่สองหงหงต่อไปขีดที่สามหงดูขีดที่สามหงนี้จะยาวกว่าข้างบนหงนี้ใช่ไหมคะอืมหงหงต่อไปขีดที่สี่ชูเกาลงมาแล้วก็โค้งนิดหน่อยนะคะ อ่านว่าชูเกา 竖钩เสร็จยังทุกคนโอเคงั้นดูอันนี้มาเขียนตามเหล่าชื่อหนึ่งรอบนะคะ มาตามเหล่าชื่อเลยเพียหงหงชูโก อีกหนึ่งรอบเพียหงหงชูโก เย่เราชื่อเสร็จแล้วนะคะทุกคนทุกคนเสร็จยังเสร็จตามเราชื่อยัง <laughs> โอเค คำต่อไปคำที่สองนะคะทุกคนคำนี้เยอะนิดหน่อยทั้งหมดนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทั้งหมดมีสิบขีดเลยนะทุกคนมาตามเราชื่อเลยโอเคนะคะค่อยๆเขียนนะคะเพราะว่าเยอะเออโอเคตามเราชื่อค่ะอันนี้อ่านว่าเตียน เตียนต่อไป横折提横折提ต่อไป横横ต่อไป横横นี้สั้นกว่า横ข้างบนเมื่อกี้เขียนนะคะ横ต่อไป竖竖ต่อไป横ยาวๆเลย横ยาวๆนะคะยาวที่สุด横ต่อไป竖竖ต่อไป横折钩横折钩ต่อไป横ข้างใน横横ต่อไปอีกอันหนึ่ง横横เสร็จแล้วทุกคนเสร็จยังเราซื้อเสร็จแล้วนะคะ คำนี้อ่านว่า请请再说一遍请请แปลว่าขอกรุณาโปรดอืมโอเค อยู่ในประโยคก็คือ请再说一遍ขอพูดอีกครั้งจำได้ไหมคะโอเคตอนนี้ทุกคนมาตามเราชื่อเขียนอีกหนึ่งรอบนะคะ โอเคมาเลยเรามาดูอันนี้นะคะอืม ตามเราชื่อ เสร็จแล้วเราสเขียนเสร็จแล้วนะคะทุกคนเสร็จยัง โอเค ตอนนี้เรามาทำแบบฝึกหัดนิดหน่อยนะคะ วงกลมคำศัพท์ที่ได้ยิน ตอนนี้ทุกคนเปิดถึงหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อืม เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้เราจะพูดสี่คำ แล้วก็ทุกคนวงกลมไว้นะคะ เราจะพูดสี่คำ แล้วก็ทุกคนวงกลมไว้นะคะ โอเค ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ ทุกคนฟังดีๆ ข้อที่หนึ่ง 安静安静安静 มีสามรูป A B C 安静 รูปไหน วงกลมเลย 安静 รูป A รูป A คือ 安静 ต่อไปข้อสอง ฟังดีๆนะคะ 懂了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 รูปไหน A B C รูปไหนนะคะ懂了รูป B 懂了ต่อไปข้อสามนะคะ ข้อสาม举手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 รูปไหน A B C รูปไหนคือ举手แล้วก็วงกลมเลย举手รูป B รูป B คือ举手 <laughs> ต่อไปข้อสี่ข้อสี่นะคะ ข้อสี่再说一遍再说一遍再说一遍รูปไหนคือ再说一遍รูป A รูป B รูป C รูปไหนคือ再说一遍วงกลมเลย B รูป B คือ再说一遍 <laughs> เสร็จยังทุกคน <laughs> วงกลมเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วก็เลิกเรียนเลย <laughs> โอเค วันนี้ทุกคนพวกเราเรียนภาษาจีนถึงนี้นะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะทุกคน 再见。